สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัวซึ่งตรงกับวันที่ 15 กันยายน 2564 ข้อความพระราชสารมีดังนี้พระท่านนายโฮเซ ดานิเอล ออเตกา ซาอาเบดรา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัว กรุงมานากัว ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัว ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพร และความปรารถนาดีอย่างจริงใจ เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์ และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชน ชาวนิการากัวพระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้เวลา 13:35 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีไปประชุมและติดตามสถานการณ์การแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีโดยมีนายวรพันธ์สุวรรณนุชผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานสถานการณ์ณห้องประชุมเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 1,330 ชุดมอบให้แก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยไปกล่าวแก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยและครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยและได้รับผลกระทบรวมถึงเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ จากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจำนวน 8 ครอบครัวและในพื้นที่ตำบลบ้านทามอำเภอศรีมหาโพธิ์จำนวน 8 ครอบครัวตลอดจนพูดคุยให้กำลังใจ จังหวัดปราจีนบุรีแบ่งการปกครองออกเป็น 7 อำเภอ 64 ตำบล 708 หมู่บ้านได้รับอิทธิพลจากร่องลมมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคตะวันออกทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม 2564 เป็นต้นมา โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอกบินบุรีซึ่งเป็นพื้นที่เส้นทางการไหลของแม่น้ำแควหนุมานกับแม่น้ำแควพระปรงไหลมารวมกันเป็นต้นแม่น้ำปราจีนบุรีแล้วไหลผ่านอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอประจันตคามและอำเภอเมืองปราจีนบุรีไปรวมกับแม่น้ำนครนายกที่อำเภอบ้านสร้างเป็นแม่น้ำบางปะกงแล้วไหลลงอ่าวไทยที่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราแต่เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวมีน้ำทะเลหนุนจึงทำให้การระบายน้ำเกิดการชะลอตัวและระบายได้ช้าประกอบกับมีการระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดาทำให้น้ำในพื้นที่ด้านล่างซึ่งเป็นที่ลุ่มต่ำมีปริมาณน้ำเพิ่มมากกว่าปกติ จากสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพของราษฎรในพื้นที่ 5 อำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรีอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอนาดีและอำเภอประจันตคามรวม 18 ตำบล 99 หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบ 1,330 ครัวเรือน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้เวลา 9:53 น.ณ หอประชุมอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีไปประชุมและติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และผู้เกี่ยวข้องรายงานว่าจังหวัดเพชรบูรณ์และพื้นที่ใกล้เคียงได้รับผลกระทบจากร่องมรสุมระหว่างวันที่ 5 ถึง 10 กันยายน 2564 ส่งผลให้แม่น้ำป่าสักจังหวัดเพชรบูรณ์เกิดน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่อำเภอหล่มเก่าและอำเภอหล่มสัก บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายจำนวนมากมีพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายกว่า 1,600 ไร่และมีผู้เสียชีวิต 1 ราย จากนั้นพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 2,430 ชุดมอบให้แก่นายอำเภอหล่มสักนายอำเภอหล่มเก่าหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นเพื่อเชิญไปมอบให้แก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยต่อไป ทั้งได้เชิญสิ่งของและเงินสงเคราะห์พระราชทานมอบให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุทกภัยในครั้งนี้ด้วย โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยไปกล่าวแก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยรวมถึงเจ้าหน้าที่ได้รับทราบอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ต่อจากนั้นองคมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการจำนวน 5 คนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหล่มสักเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจ ปัจจุบันสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติเหลือเพียงบางพื้นที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ได้กำชับให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ประกอบด้วยหน่วยราชการภาคเอกชนองค์กรมูลนิธิและจิตอาสาพระราชทานเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องและเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรเครื่องมือเครื่องจักรสำหรับเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันการให้เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาเป็นการเร่งด่วนเพื่อให้ราษฎรได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติต่อไป มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเป็นหน้ากากอนามัยให้แก่จังหวัดสตูลเพื่อแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ขาดแคลนใช้สวมใส่ในการป้องกันและลดความเสี่ยงจากโรคโควิด -19 วันนี้เวลา 9 นาฬิกาที่ศาลากลางจังหวัดสตูลนายเอกรัฐลีเซนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเป็นหน้ากากอนามัยจำนวน 2,880 กล่อง กล่องละ 50 ชิ้นรวมจำนวน 144,000 ชิ้นเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสตูลที่ขาดแคลนใช้สวมใส่ในการป้องกันและลดความเสี่ยงจากโรคโควิด -19 ทั้งนี้จังหวัดสตูลได้มอบสิ่งของพระราชทานให้กับนายอำเภอทั้ง 7 อำเภอให้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสตูลเพื่อนำไปส่งมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่ใช้ในการป้องกันเชื้อโรคโควิด -19 ต่อไปอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาพระราชทานให้แก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จังหวัดขอนแก่น วานนี้ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น นายสมศักดิ์จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์การเรียนและสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่นักเรียนและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 ประกอบด้วยสมุดบันทึกความดี 592 เล่ม กระเป๋าเป้ 872 ใบ วอลเลย์บอล 35 ลูก หน้ากากอนามัย 44 กล่อง ยาแคปซูลฟ้าทลายโจร 180 กระปุก และเครื่องวัดอุณหภูมิ 1 เครื่อง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสในเขตพื้นที่บริการจังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดรธานี 6 อำเภอ และจังหวัดใกล้เคียง โดยจัดการศึกษาในลักษณะอยู่ประจำตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และมีนักเรียนบกพร่องทางสติปัญญาเรียนคู่ขนานด้วย ทั้งวิชาสามัญ วิชาทักษะชีวิต และเน้นวิชาชีพ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานสำหรับการดำรงตนในอนาคต ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวน 808 คน ข้าราชการครู 53 คน บุคลากร 24 คน ได้เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2564 ภายใต้สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 โดยจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ให้กับนักเรียนประจำจำนวน 756 คน จัดการเรียนการสอนแบบ on hand สำหรับนักเรียนไปกลับจำนวน 52 คน โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ส่งผลให้ครูบุคลากรและนักเรียนปลอดภัยทุกคน โรงพยาบาลสนามบ้านยางน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี จัดพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2564 และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 500,000 บาทให้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีในการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลสนามใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 โดยในวันนี้ที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านยางน้อยตำบลก่อเออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามบ้านยางน้อยรองศาสตราจารย์ธรรมรักษ์ละอองนวลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานประกอบด้วยชุด PPE 2,000 ชุดเครื่องวัดอุณหภูมิแบบขาตั้ง 20 เครื่อง Face Shield 500 ชิ้นหน้ากากอนามัย KN95 ยี่ห้อ 3M 1,000 ชิ้นเครื่องวัดออกซิเจนแบบปลายนิ้ว 100 เครื่องถุงมือยาง 40 กล่องถุงเท้าพลาสติกกันเชื้อ 1,000 คู่ผู้เข้าร่วมพิธีต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ซิโนฟาร์มแก่หน่วยแพทย์พอสว.ประจำจังหวัดต่างๆเพื่อเร่งฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์องค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว.และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์โปรดให้หน่วยแพทย์พอสว.ทั้ง 63 จังหวัดให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2564 เพื่อให้ประชาชนกลุ่มดังกล่าวมีโอกาสเข้าถึงวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด -19 ได้เร็วที่สุด โดยวันนี้ณศูนย์บริบาลผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลานายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายแพทย์อุทิศศักดิ์หริรัตนกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาตรวจเยี่ยมหน่วยแพทย์พอสว.ในการให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางซึ่งหน่วยแพทย์พอสว.ประจำจังหวัดสงขลาได้รับพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจำนวน 6,400 โดสเพื่อฉีดให้แก่กลุ่มคนพิการผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปผู้ป่วยติดเตียงภิกษุสงฆ์และผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดวัคซีนรวม 3,200 คน ทั้งนี้ทางจังหวัดสงขลาได้กระจายวัคซีนพระราชทานไปยังอำเภอต่างๆตามสัดส่วนที่เหมาะสมกำหนดให้บริการระหว่างวันที่ 9 ถึง 17 กันยายน 2564 ณ โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลชุมชน หรือจุดบริการที่โรงพยาบาลกำหนด ในวันนี้ได้ดำเนินการฉีดวัคซีนพระราชทานพร้อมกันในพื้นที่ 3 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเมืองสงขลา จำนวน 340 ราย อำเภอสะเดา 230 ราย และอำเภอสะบ้าย้อย 160 ราย ซึ่งประชาชนต่างซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น วันนี้ณหอประชุมโอท็อปสวนสาธารณะพญาแถน อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร นายชลธียงตรัง ยังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายธีรพงษ์แก้วพมร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธร และนายแพทย์วสันต์กลิ่มวิรัตกุล รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลยโสธร ไปตรวจเยี่ยมหน่วยแพทย์ผอสว ในการให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทาน แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายซึ่งหน่วยแพทย์ผอสว ประจำจังหวัดยโสธร ได้รับพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์ม จากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจำนวน 6,400 โดส โดยวันนี้ทั้ง 9 อำเภอ ในพื้นที่จังหวัดยโสธร ให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานเข็มที่ 2 จำนวน 3,200 โดส แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย 5 กลุ่มหลัก ได้แก่กลุ่มผู้พิการ กลุ่มผู้ด้อยโอกาส กลุ่มผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง กลุ่มภิกษุสงฆ์ นักบวช และกลุ่มผู้ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีน หลังฉีดเข็มแรก เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2564 ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้เน้นย้ำให้ทุกอำเภอดูแลกลุ่มเป้าหมายนี้ หลังได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ซึ่งอาจมีอาการข้างเคียงได้ อีกทั้งได้กล่าวสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ทรงห่วงใยประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางได้มีโอกาสเข้าถึงวัคซีน เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ มูลนิธิคุณพุ่มในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จัดพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2564 ให้แก่เด็กออทิสติก และเด็กที่มีความต้องการพิเศษในพื้นที่จังหวัดสกลนคร วันนี้เวลา 10 นาฬิกาที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสกลนคร นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2564 ให้แก่เด็กออทิสติก และเด็กที่มีความต้องการพิเศษในพื้นที่จังหวัดสกลนครจำนวน 152 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมเป็นเงิน 760,000 บาท เบื้องหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี โดยมีตัวแทนผู้ปกครองและนักเรียนเข้ารับทุนการศึกษาพระราชทานจำนวน 5 ทุน เพื่อลดความแออัดตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระดำริว่าบุคคลที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้หรือบุคคลออทิสติกยังไม่ได้รับโอกาสในด้านต่างๆอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมอีกทั้งทรงห่วงใยเด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและยากไร้ทางสังคมจึงได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนแรกเริ่มสำหรับจดทะเบียนก่อตั้งเป็นมูลนิธิคุณพุ่มซึ่งมูลนิธิมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งคนดีมีคุณธรรมสงเคราะห์ผู้ที่มีความบกพร่องและความต้องการจำเป็นพิเศษดำเนินกิจกรรม ในการรณรงค์ป้องกันการแก้ไขปัญหายาเสพติดในการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆและร่วมมือกับองค์กรการกุศลเพื่อสาธารณประโยชน์ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ